มาออกแล้ว ขณะนี้รักของเราเป็นตัวนำรอดมารวยเป็นตัวที่สองเรนูดอกฟ้าที่สามถัดไปเป็นทองแดง ไปสี่รอดมารวยเป็นตัวนำคู่กับรักของเรา ที่โค้งป้ายสามขณะนี้ รอดมารวยเป็นตัวนำคู่กับรักของเราวินพาวเวอร์เป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นมงคลแผ่นดิน ที่โค้งป้ายสิบเจ้าทางตรงขณะนี้ รักของเราเป็นตัวนำคู่กับรอดมารวยวินพาวเวอร์เป็นตัวที่สาม ขณะนี้รอดมารวยเป็นตัวนำคู่กับรักของเราวินพาวเวอร์เป็นตัวที่สามขณะนี้ วินพาวเวอร์ผ่านนอกเข้ามาเป็นตัวนำแล้ววินพาวเวอร์และของเราเป็นตัวนำวินพาวเวอร์เป็นตัวที่สอง ทองแดงที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่สอง รักของเราหมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 1.55 วินาที ทองแดงหมายเลข3กชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 1.70 วินาทีวินพาวเวอร์หมายเลข4กชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 1.79 วินาทีเรนูดอกฟ้าหมายเลข1ชนะที่4เวลาวิ่ง1นาที 1.88 วินาที